จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องช่อน ชาแนล อีกตามเคยเนาะจ้ะ มื้อนี้ช่องน้องช่อน ชาแนล ก็มีแนวทางฮานอยจ้ะของวันที่1พฤศจิกาก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้ะเนาะทั้ง3น้อยทั้งน้อยพิเศษ น้อยปกติ แล้วก็น้อย VIP จ้ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องช่อน ชาแนล ก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องช่อน ชาแนล อีกช่องหนึ่งแน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเราก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจ้ะเนาะของฮานอยที่เราให้ไป วันที่31ตุลาจ้ะว่าทั้ง3น้อยผลออกตัวใด ก็ไปเบิ่งผลน้อยแรกก่อนเนาะจ้ะของน้อยพิเศษเราก็ให้ไปฟันเก้าวิ่งรูด0กับ9จ้ะ ผลที่ออกมาบนออก686ล่างออก12จ้ะสำหรับน้อยพิเศษเฮากับบ่เข้าเนาะจ้ะเนาะก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะ เฮาก็เบิ่งผลน้อยพิเศษกันไปแล้วก็ไปเบิ่งผลต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับน้อยปกติ ว่าออกตัวใดจ้ะ จ้ะสำหรับผลน้อยปกติเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็ให้ไป ฟัน6วิ่งรูด7กับ6จ้ะ ผลที่ออกมาบนออก798ล่างออก94เนาะจ้ะเฮาก็เข้าบนเนาะจ้ะเนาะ เป็นตัววิ่งเนาะจ้ะเนาะ วิ่ง7ก็ออก798จ้ะเป็นได้แน่นอนจ้ะสำหรับผู้ที่ติดตามชมคลิปน้องซ่อน ชาแนลจ้ะพากันได้ไปเอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะ เฮาก็เบิ่งผลกันไปแล้วเนาะจ้ะของน้อยปกติก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับผลของน้อย VIP ว่าออกตัวใดเนาะจ้ะ จ้ะสำหรับน้อย VIP เนาะเฮาก็ให้ไปฟันหาวิ่งลูด6กับ5จ้ะ ผลที่ออกมาบนออก712ล่างออก52เนาะจ้ะเฮาก็เข้าล่างเนาะจ้ะเนาะเป็นตัว ฟันวิ่งรูดหาจ้ะก็ออก52แล้วก็มาตรงกับตัวที่เฮาให้ไปเนาะจ้ะเนาะก็เป็นตัว เน้นตัวเจาะ2ตัวเฮาไปเลยเนาะจ้ะเนาะก็ให้52กันตรงๆ เป็นจังไดแน่เนาะจากผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะพากันได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่สำหรับน้อย VIP เฮากับเขาล่างกันไปเนาะจ้ะเนาะเขาเป็นตัวเน้นตัวเจาะกันตรงๆกันไปเลยก็ดีใจนำเนาะจ้ะ ก็เบิ่งรายงานผลกันไปแล้วจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางฮานอยวันที่1พฤศจิกาจ้ะว่ามีแนวทางตัวเลขตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อกันเลยนะจ๊ะเนาะสำหรับแนวทางฮานอยวันที่1พฤศจิกานะจ๊ะเฮาก็มีแนวทางให้ถึง3น้อยคือเก่าถึงน้อยพิเศษ น้อยปกติ แล้วก็น้อย VIP จ้ะ เฮาก็มาเบิ่งแนวทางของน้อยพิเศษกันก่อนเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับน้อยพิเศษก็ไปเบิ่งตัวเด่น ก็ให้เด่น9กับเด่น0ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดจะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน0วิ่งรูดก็ให้9กับ0ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะ ก็มาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้95 96 97 98จ้ะ ไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้09 06 07 08จ้ะก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัว ก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะตัวนี้ แต่ว่าแต่ละมือเด้อจ้ะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้าง เฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางของน้อยพิเศษไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับน้อยปกติว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่จ้ะเฮาก็ไปเบิ่งกันเลยจ้า เฮาก็มาเบิ่งแนวทางเนาะจ้ะเนาะของน้อยปกติเนาะจ้ะ ก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่น9กับเด่น0ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน0วิ่งรูดก็ให้9กับ0ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้93 94 95 96จ้ะ ไปเบิ่งตัวรอง ตัวรองก็ให้ 03 04 05 06จ้ะ ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะตัวนี้ แต่ว่าแต่ละมื้อเนาะจ้ะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางของน้อยปกติไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางของน้อย VIP ว่ามีตัวเลขแนวทางให้เฮาตัวใดแน่ก็ไปเบิ่งกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อกันเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางฮานอย VIP จ้ะ เฮากลับไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่น3กับเด่น4ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน4วิ่งรูดก็ให้3กับ4จ้ะ ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้46 47 48 49จ้ะ ไปเบิ่งตัวรอง ตัวรองก็ให้36 37 38 39จ้ะเฮาก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะตัวนี้ แต่ว่าแต่ละมื้อเด้อจ้ะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเล่นกันเบิ่งเนาะจ้ะ เป็นไดแน่นอจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางฮานอยวันที่1พฤศจิกาไปแล้วเนาะจ้ะเนาะเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันไปแล้วมีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะมักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางใดเพื่อเฮาสิได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบาตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า